ข้าผู้เป็นศัตรูกับคนทั้งเซิร์ฟเวอร์ตอนที่ สิบสี่ ฉันเพิ่งบังเอิญเข้าร่วมการทดสอบความสามารถพิเศษได้รับพรสวรรค์มาอย่างง่าย คิดยังไงกับพรสวรรค์ของฉันบ้างล่ะ อาชีพนักฆ่าเลเวลสิบผู้ได้รับพรสวรรค์คนแรกในเซิร์ฟเวอร์ พรสวรรค์ Swift พรสวรรค์ประเภทติดตัว ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วสุดท้ายบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากใครต้องการรับคำแนะนำจากพี่ชายสุดหล่อคนนี้ อย่าลืมส่ง ดี เอ็ม มาหาฉันส่วนตัวล่ะ โอ้โห acting ได้สุดยอดเลยเพียงเพราะว่ามีความสามารถพิเศษแค่นี้ ยังไงก็ตามแต่ด้วยคลาสอาชีพนักฆ่าของเขา เขาจึงได้รับความสามารถที่ว่องไวขึ้นโดยธรรมชาติ ช่างน่าละอายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังที่สูงส่ง skill ทั้งหมดนั้นทำได้เพียงแค่เป็นกลอุบายเท่านั้น ตอนนี้ฉันก็กินแล้วก็ดื่มมากเกินไปละ เดี๋ยวต้องรีบเข้าระบบกันก่อน ภารกิจกำจัดหนูนั้นให้รางวัลค่อนข้างดีเลย บอสของมันก็มอบอุปกรณ์ระดับเงิน สาม ชิ้น แล้วก็เงินอีก ห้าสิบ เหรียญ หมวกสีทองระดับเงิน พลังป้องกัน สิบแปดถึงยี่สิบสอง เลือด แปดร้อย ผลเลือดบวก แปดเปอร์เซ็นต์ เลเวลที่ต้องการเลเวล ยี่สิบสอง ดาบแห่งราชาหนูระดับเงิน การโจมตี หกสิบถึงแปดสิบ ผลการโจมตีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ผลความสามารถพิเศษ ความเร็วในการโจมตีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลที่ต้องการ ยี่สิบห้า รองเท้าทองคำระดับเงิน พลังป้องกัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เลือด หนึ่งร้อย ผลการป้องกันบวก แปดเปอร์เซ็นต์ เลเวลที่ต้องการเลเวล สามสิบ น่าเสียดายที่ดาบแห่งราชาหนูนั้นต้องใช้เลเวล ยี่สิบห้า ในการสวมใส่มัน ส่วนพวกรองเท้ายังต้องเลเวลถึง สามสิบ อีกด้วย ส่วนเราเหลืออีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเลเวล ยี่สิบ ดังนั้น มาลองใช้พรสวรรค์ใหม่ก่อนดีกว่า พลังโจมตีเกือบ เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่มันน่าทึ่งจริงๆเลยแฮะ การแจ้งเตือนจากระบบ คุณต้องการแจ้งเตือนให้นักผจญภัยทุกคนที่อยู่ในทวีปเทียนเหิง รู้ถึงความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ของคุณหรือเปล่า หมายเหตุหลังจากการประกาศคุณจะได้รับคะแนนชื่อเสียง ห้าพัน คะแนน ใช่ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นแม่น้ำฤดูหนาวจากภูมิภาคตะวันออกที่ได้รับความสามารถระดับ เอส เอส ความสามารถการปกครอง ในฐานะผจญภัยคนที่สองที่ได้รับพรสวรรค์ เขาจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมระดับความสามารถพิเศษบวกหนึ่ง เล็บบวก หนึ่งพัน คะแนนสถานะบวกห้า โถ่ยแม่น้ำฤดูหนาวมีพรสวรรค์ระดับ เอส เอส อย่างนั้นเหรอ นี่เขาเป็นเด็กเส้นของระบบหรือเปล่าเนี่ย นี่เขาได้รับ rank ของพรสวรรค์ที่มากกว่าคนแรกที่ได้รับอีกอย่างนั้นเหรอ rank เอส เอส ได้มาง่ายขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะ เป็นเขาอีกแล้วงั้นเหรอ พรสวรรค์ระดับ เอส เอส ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นพรสวรรค์ที่อยู่ในระดับสูงสุดแล้วนะ เขาทำได้ยังไงกันล่ะ ฉันเคยอ่านเจอมาว่าการจะได้รับพรสวรรค์ระดับ เอส เอส น่ะ มันยากมากเลยนะ ยินดีด้วย ขอบคุณมาก หากว่าฉันไม่เคยเจอกับนายมาก่อน ฉันคงสงสัยว่านายคือคนวงในที่ผู้พัฒนาเกมส่งมาเป็นแน่ ฉันก็แค่โชคดีนะ อย่าได้ถ่อมตัวนักเลย หากว่ามีวิธีไหนที่จะได้รับความสามารถระดับสูง เพียงแค่นายบอกกับฉัน ฉันจะจ่ายให้อย่างยุติธรรมแน่นอน มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะบอกกับเขา ไม่มีวิธีพิเศษสิ่งเดียวที่ควรสนใจนั่นก็คือ skill และการเติบโตของอาชีพ แต่ถึงแม้ว่าเราจะรู้วิธีที่จะผ่านไป แต่ก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้รับ skill ระดับ เอส เอส ประการแรกเป็นเรื่องยากมากสำหรับมือใหม่ที่จะได้รับ skill ที่แข็งแกร่งมาก และเพื่อเพิ่มความน่าจะเป็นในการได้รับตำแหน่งผู้ที่มีความสามารถสูง ก็จะได้รับโบนัสเป็นค่าสถานะแบบติดตัว ประการที่สองต้องได้รับดาวแห่งอาชีพที่ซ่อนอยู่ แต่การได้มันมาก็ยากเช่นกัน ประการที่สามแม้ว่าผู้เล่นจะมีทั้งสองอย่าง แต่ก็ต้องใช้เวลามากในการเก็บรวบรวม การแจ้งเตือนจากระบบ มังกรหมื่นทะยาน ได้โอนเงินหนึ่งแสนหยวนไปยังบัญชีธนาคารของคุณแล้ว เขารวยมาก ขอบคุณมาก ฉันตระหนักมานานแล้วว่าฉันสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งโดยรวมของฉัน แต่ฉันไม่เคยสังเกตเลยว่าดวงดาวแห่งการเติบโตจริงๆแล้ว ดูเหมือนว่าจะต้องมีมันเหมือนกัน หากว่าพูดถึงเรื่องนี้ ห้าดาวก็อาจจะยังไม่เข้าใจนัก แต่ลองจินตนาการถึงการโจมตีระดับหกดาวสิ ไม่เลยเต็มที่ก็แค่สี่ดาวเท่านั้น ถึงผู้เล่นทุกคนใครก็ตามที่เต็มใจมอบภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของอาชีพที่ซ่อนอยู่ ราคาเริ่มต้นที่เจ็ดหลัก อาชีพที่ซ่อนอยู่เพียงอาชีพเดียวจะเริ่มต้นแปดหลัก ราคาสามารถต่อรองได้ นี่ ระบบบอกว่าสามารถใช้งานได้จริงมันครอบคลุมทั่วประเทศ และราคาถึงหนึ่งร้อยเหรียญทองในแต่ละภารกิจ เหรียญทองหนึ่งนะ ถูกขายในราคาที่สูงเจียดฟ้าถึง เจ็ดพัน หยวน ด้วยประการนี้ราคาจะต้องมีมูลค่าหลายร้อยพันล้านแน่ มันเป็นเพราะว่าฉันบอกว่าดาวเต็มดวงแค่สี่ดวงหรือเปล่านะ ดูเหมือนระดับการเติบโตของอาชีพที่ซ่อนอยู่นั้น เกินจากความเป็นจริงจริงๆ เต็มสี่ดาวอย่างนั้นเหรอ นี่เขากำลังพยายามรักษาหน้าอยู่หรือเปล่า นี่พี่ชายคุณรู้ระดับดาวของการเติบโตของคลาสที่ซ่อนอยู่แต่เพียงคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ไม่ แม่น้ำฤดูหนาวบอกว่าตัวเองมีดาวเต็มดวงสี่ดวง สี่ดาวเลยอย่างนั้นเหรอ การยกระดับดาวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ในขณะที่เราต้องก้าวหน้าผ่านการเปลี่ยนแปลงคลาสที่สองและที่สาม ความแตกต่างด้านความแข็งแกร่งก็จะเพิ่มมากขึ้น ฉันจะดำเนินการไปทีละขั้นตอน ตอนนี้ฉันจะไม่เอาเลเวลขึ้นแล้ว การรักษาคลาสที่ซ่อนอยู่เป็นสิ่งสำคัญของฉัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นคลาสที่ซ่อนอยู่เพียงคลาสเดียว ได้เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะขอให้พี่น้องในกิลด์ช่วยรวบรวมข้อมูลให้ ดี หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมง การแจ้งเตือนจากระบบภารกิจของคุณเสร็จสิ้นแล้ว สามารถไปหาอาจารย์ของคุณเพื่อรับรางวัลได้ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วระดับของฉันถึงเลเวล ยี่สิบ แล้ว ในที่สุดฉันก็สามารถสวมใส่อุปกรณ์ของราชากิ้งก่าได้ ถึงเวลากลับไปหาอาจารย์ของฉันเพื่อรับรางวัล นะนี่นายพลังโจมตีของนาย บอสแม่น้ำฤดูหนาวบอสระดับทองแดงเลเวลยี่สิบเลือด สองหมื่นห้าพัน พลังโจมตี เจ็ดร้อยห้าสิบ พลังป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ชื่อเสียง หนึ่งพัน โชคหนึ่ง ผู้ทรยศต่อฝ่ายแสงนักผจญภัยผู้กล้าหาญการสังหารบุคคลนี้การตายของเขาจะเป็นประโยชน์ต่อคุณมาก ฉันก็แค่โชคดีนะมันจะดีกว่าถ้าฉันเก็บโปรไฟล์ไว้ที่ระดับต่ำฉันไม่รู้ว่าอาจารย์จะคิดอย่างไรถ้าเขารู้ว่าฉันมีพรสวรรค์ระดับ เอส เอส นะก่อนหน้านั้นที่เขาจากไปการโจมตีเขามีเพียงแค่สองร้อยเท่านั้นตอนนี้หลังจากที่เขากลับมาเขากลับมีพลังโจมตีที่เจ็ดร้อยห้าสิบซึ่งอยู่นอกเหนือจากความเข้าใจของฉันแล้วดูเหมือนว่านายคงได้รับพรสวรรค์ที่ดีเลยทีเดียวเนื่องจากว่านายไม่ต้องการจะบอกฉันเช่นนั้นฉันก็จะไม่ถาม บอกฉันมาสิว่านายต้องการอุปกรณ์อะไรต้องการอะไรอย่างนั้นหรอฉันสามารถเลือกได้ตัวเองเลยอย่างนั้นหรอ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับก็จบลงไปเรียบร้อยกับตอนที่ สิบสี่ นะครับพระเอกเราอยากจะได้อุปกรณ์สวมใส่อะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ